สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็ฝนตกนะท่านผู้ชม นะครับ โอ้โห ตกหนักเลยนะ FC ทุกท่านนะ เราก็ ต้องไปทุ่งนาลุงนะ FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวไปทุ่งนาลุงก่อนนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ ฝนตกหนักทีเดียวเชียวนะ FC ดูนะน้ำ โอ้โห ไม่หวัดไม่ไหว น้ำเยอะมากเลย FC ครึ่งล้อรถเลย นะครับ โอ้ย น้ำลง ไปไหม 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 ลง ไปขึ้นรถ เร็ว ขึ้นรถ <laughs> หนูอยากไปเหรอลูก โอ้ หนูจะไปเหรอ หนูไปไหม ไปกับพ่อไหม ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็ว <laughs> มันอยากไปนะ FC ท่านนะ เออ ไม่ต้องร้อง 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 มันอยากไปนะ FC <laughs> พอไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ ไม่ต้องร้อง <laughs> นี่นะ FC ท่านนะ น้องหมา ไปเราไปทุ่งนาลุงกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ฝนก็ตกหนักทีเดียวเชียวนะครับ โอ้ ฝนตกหนักแบบนี้ทำไงล่ะเนาะนี่เรา โอ้ ฝนตกพรำพรำ ผมก็เอาร่มมาเสริมนะ FC ทุกท่าน เอาร่มมาเสริมเพราะว่าฝนมันตกเนาะ มันจะขี่รถลำบากนะ FC ทุกท่านนะ ก็เลยเอาร่มมาเสริมกลางข้างหน้า มันจะได้ไม่สาดเข้ามาข้างในรถนะ โอ้ ดูน้ำนะท่านผู้ชม ดูน้ำ ดู ฝนตกนานมากเลยวันนี้ หาตกมาตั้งแต่บ่ายนะ FC ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย พอดีว่าผมกลับไปกินข้าวกินปลาแล้วก็เลยฝนตกยาวเลยนะ FC ทุกท่าน ข้าวชุ่มฉ่ำนะ ต้นข้าวเนี่ยได้น้ำนะ ชุ่มฉ่ำทีเดียวนะ FC เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เข้ากระเป๋าก่อนนะ โอ้ ฝนตกหนักนะ FC ทุกท่าน เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะ อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถึงทุ่งนาลุง เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม